สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างอีกสูตรเพิ่มเติม4ชุด4ชุดก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยล่าง ย้อนดูเราจะย้อนดู ไม่ได้ลีลา เราจะใช้ ล่างจับคู่เนาะ16/9/67ประจำวันที่16ล่างที่3หรือ4แล้ว4แล้วเนาะแม่นบอก4 <laughs> ทำเองทำเองพูดเอง เราจะใช้4 0 7 0 4 1 4 6ครั้งที่4ด้วย ครั้งที่4ก็คือ070 070เราจะใช้ หน่วยครั้งที่4นะ หลัก10เราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง หลัก10หนึ่งครั้ง470 470หลักร้อยนี่ ตัวนี้บ่แม่น4บวก7บวก0บวก1คงที่ เท่ากับ4บวก7เท่ากับ1บวก1เป็น2นี่ใส่แสนหนึ่งครั้งอีก10 10บน หน่วย4บวก4บวก0เท่ากับ8บวก3เท่ากับ1จับคู่ก็คือ1 8 1 1 2 8 2 1เสร็จแล้ว ต่อไปเลขที่ออกก็คือ0 9 5 8 6 7 2 8ครั้งที่4ครั้งที่4คือ7 2 8แสนหนึ่งครั้งพันหนึ่งครั้งร้อยหนึ่งครั้ง05 0533มันจะใส่ ผิดเลยนี่056ครั้งที่1 10ที่1 10ที่1เด้อ โอ้ยผิดแล้วครั้งที่1บ่ได้เอาลง ครั้งที่1 3 3 4ลงไว้เด้อข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งลงมาตรงนี้แหละ อันนี้เอาออกก่อน728 0 บวก 5 บวก 3ตัวนี้ก็0 บวก 6 บวก 8 0 บวก 6 บวก 8ตัวนี้ เด้งพี่ <laughs> มันเขียนบ่ได้ตรงกันสิ ก็คือ3 บวก 5เป็น 8 9 8 บวก 6เป็น 4 4 บวก 3เป็น 7จับคู่ก็คือ 8 4 8 7 9 4 9 7ตัวพี่เด้อ ตัวนี้ผิดด้วยในครั้งที่3ครั้งที่1มันก็คือ408ครั้งที่1ตัวนี้408ตัวนี้แหละสุดท้ายแหละจะทำให้ดีๆตัวอย่างชน มันแห้งแล้วเต็มได้เนาะ28ที่ออกไป49ที่ออกไป ต่อมาที่เราจะเอามันจะแม่นไหม ไม่ใช่ว่าแม่นย้อนหลัง <laughs> ตลอด ตลอดเลย เลขอะไรเป็นอย่างนี้ เอาไหมนะไหมที่แน่นอนอันนี้สุดท้ายได้สุดจะทำให้สวยๆ1 9 9 6 0 6ล่างไปที่94ครั้งที่1ก็คือ ครั้งที่1ก็คือ7 1 7 3ครั้งที่4ครั้งที่1นี่โค1โค4นะ3 8 8เลยลมแรงลมแรง ลมแรงลมแรง เราจะใช้แสนหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง 7 7 7หนึ่งครั้ง แสนหนึ่งครั้ง10ล่างหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งที่4หนึ่งครั้ง ไม่ได้มีบวกคงที่ ก็คือ9 1บวก9บวก7 1บวก0บวก8 9 10ได้7 8 ได้7 8 8ได้9 10 11 12ได้2บวก3ตัวนี้ อันนี้บวก1จับคู่กันก็คือ7 9 7 2 8 9 8 2 4ชุด ล่าง4ชุดตรง ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ไม่ใช่ว่าทำมาทำมานะเข้าเปาะๆหรือมันจะเอาแล้วผิดอย่างนี้โอ้ไม่ชอบเลย ไม่รู้ว่าเลขมันเป็นอะไรเนาะ เราทุ่มเต็มที่แล้วมาพลิกล็อกนี่โอ้ยเสียความรู้สึกมากเลย เน้นไป สีหางจันหมดเลย ไม่ต้องกักแหละ <laughs> ไม่ต้องเลือกไม่ต้องแต้มก็ได้เนาะเพราะว่า สีหางเองจัดไปเลย 7 9 8 2ก็ชอบ 9 2ก็ชอบ สีหางจัดเต็ม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า